มาต่อจ้ะ อืม นี่เอาอยู่ ก้านยาว ก้านยาวก็อร่อยจ้ะ เพื่อน เราบอกแล้วเราเก็บไม่หมดแล้วจ้าจะมีขึ้นเต็มเลยเล็กๆอะจ้ะ เพื่อนๆมาเก็บทีหลังก็จะได้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่เล็กๆเยอะแยะเลย นี่จ้าเพื่อนๆอันนี้ใช้ได้อยู่ ขอโทษขอโทษนะคลิปนี้บอกตรงเลยว่าหญ้าสูง ต้องเอาเท้าปาดหญ้าบ้างจ้ะ ไม่งั้นมันทิ่มหน้าเรานี่เพื่อนๆดูสิ ดอกโอ้โห เล็กๆก็เยอะจ้ะ เล็กๆเยอะเลย เพื่อนดู ดูดอกนี้ นี่ จ้ะ โอ้ย เยอะจริงๆนะ นี่ปาดหญ้าอย่างนี้นะจ๊ะไม่ได้ปาดไม่ได้เขี่ยเห็ด เขี่ยหญ้าจ้า นี่จ้าเพื่อนๆโอ้ย นี่จ้า อยู่ในป่ามอสด้วยเนี่ย มันจะโอ้โหอลังการมากเลยจ้ะ เดี๋ยวจะ เอ่อ ทำสะอาดสะอาดแล้ว แช่แข็งไปฝาก ลูกสาวซะหน่อย นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ยเก็บอีกหน่อยก่อน ล้นมือแล้ว เพื่อนๆล้นมือล้นมือดอกเล็กๆเยอะแยะเลย นี่จ้าเพื่อนๆ นี่ก็เห็ด <laughs> นี่ก็เห็ด เพื่อนดูสิจะเต็มแล้ว เห็นไหมเนาะมันมันดำนี่ หญ้าก็เยอะเลยจ้ะ นี่จ้า นี่เพื่อนๆต้นอาจจะยังเล็กแต่ว่าขายาวอันนี้เนี่ย เอาเฉพาะขายาวๆจ้ะ บอกอยู่ มารอบหลังก็ยังได้อยู่นะ นี่เพื่อน อาจจะมอง <laughs> ไม่ค่อยเห็น มันดำ ดำนี้อร่อยจริง ของแท้เลยนะ เพื่อนๆ นี่นี่นี่ ใหญ่หน่อย จ้ะ นี่จ้าเก็บแต่ที่ใหญ่ๆหน่อย โอ้ยโดนน้ำแตกระบึดระบือเลยจ้ะ เขาดีใจ นี่เพื่อนๆ ดู โอ้ ขาเขา เก็บต่อเลย โอ้ จ้ะ ใหญ่เลย โอ้โหเพื่อนๆสะออนหลาย มาจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยเริ่มจะมืดแล้วจ้ะ นี่จะได้นะ นี่จ้ะ โอ้ยเพื่อนๆจะมืดแล้ว <laughs> มันจะมืดแล้ว นี่จ้า ขอไปตัดที่บ้านเด้อ นี่จ้าเราก็จะเลือกเอาแต่ดอก ใหญ่ๆหน่อย นี่จ้าเพื่อนๆดำจริงๆนี่จ้า ดำดำมีไหม นี่จ้า มีเยอะอยู่ เยอะเลยจ้ะ นี่ ดอก หลายดอกอยู่จ้ะ เก็บไม่หมดนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นในจอแต่ บางทีเราไปถ่ายเราไปดูแล้วเราก็ไปเห็น เราไปดูคลิปเราแล้วเราก็เห็นว่าเราไม่ได้เก็บเห็ด <laughs> หาดีเหมือนกันนะ นี่จ้ะ โอ้ย นั่นนี่เดี๋ยวนะตรงนี้ก็มีจ้ะ หน่อยหนึ่ง นี่ ขาโหขาดีมากมากเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆยิ่งมืดก็ยิ่ง ยิ่งจะมองไม่เห็น นี่จ้ะ นี่ ทั้งเลย ดำดีจริงๆนี่ ดูสิตรงไหนอีก เพื่อนมานี่เห็ดดำ ขึ้นรับแสงเลยจ้า มีอีกไหม เหมือนจะเห็นอยู่ <laughs> โอ้ยเล็กไปอันนี้โอ้ยนี่นี่เราเห็นอันนี้ มุดเลยนะเนี่ย เห็ดดำ นี่ มีอีกไหม ตรงนี้เยอะเลยจ้ะเพื่อนๆ เขาได้แสงอะ โอ้ยเก็บไม่ถูกเลยเพื่อนๆเยอะ เก็บไม่ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะ โอ้ยหมุนกล้องไปมาขออภัยจริงๆนี่ เป็นแพเลยเพื่อนๆ นี่จ้าเพื่อนๆ โอ้ ไม่พูดเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเก็บอย่างเดียวเลย อยู่ใกล้บ้านคนด้วย นี่นี่นี่ตรงนี้เยอะเลย ตาลายแล้ว